ดีก็ต้องมีข้อเสียค่ะสำหรับการใช้กฎหมายพิเศษรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างโควิด19และในคำถามนั้นก็ย่อมมีคำตอบค่ะเพราะพระกฉุกเฉินมีลักษณะการใช้อำนาจแบบรวมศูนย์ทั้งที่บ้านเรายึดโยงอยู่กับระบอบประชาธิปไตยแต่เมื่อสถานการณ์ที่ต้องบังคับให้เข้าสู่สภาวะผ่อนคลายก็ไม่น่าจะมีเหตุอะไรให้ต้องประกาศบังคับใช้ต่อค่ะ แต่รองนายกรัฐมนตรีวิศนุเครืองามย้ำค่าว่าภายใต้ภาวะการผ่อนปรนมาตรการต่างๆยังคงมีความเสี่ยงในอันตรายของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะแม้จะยังคงบังคับใช้พรกรฉุกเฉินก็ยังพบผู้กระทําผิดผู้ละเมิดผู้ฝ่าฝืนอยู่จึงเร็วไปที่จะพูดถึงการยกเลิกซึ่งวันนี้เดินมาแค่ครึ่งทางครึ่งเดือนพฤษภาคมยังคงเหลืออีกครึ่งเดือนค่ะ เร็วไปที่จะพูดโดยขนาดนี้ครับเพราะว่ามันมาถึงเพียงแค่ครึ่งเดือนพฤษภามันยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนกว่าจะไปถึงวันที่31เพราะฉะนั้นมันคงยังต่ออะไรไม่ได้เพราะคุณตกในิดนึงว่าถ้าเราไม่มีพรบเฉลีเนี่ยเรื่องโควลิดเรยังใช้ยังยังสามารถประกาศได้ไหไม่ได้ต้องต้องพูดกับพรบหลายอย่างมันใช้พระราชบัญญัติโลกติดต่อได้แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อน ราชบัญญิติโลกติดต่อน,นั้นไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐบาลไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่นายกไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐมนตรีแต่ให้อำนาจแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่การเดินมาครึ่งทางคือการผ่อนปรนถึงเฟสสองจากทั้งหมดสี่เฟสก็ถือเป็นสัญญาณบวกที่สถานการณ์บ้านเมืองกำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติจึงเป็นข้อสังเกตค่ะว่ากฎหมายพิเศษแบบรวมศูนย์อำนาจยังคงจำเป็นหรือไม่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนี้ ถ้าจะสั่งห้ามต่างชาติในประเทศกลุ่มเสี่ยงเดินทางเข้าประเทศก็ใช้พรบรโรคติดต่อได้กดีมั่วสุมยาเสพติดตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาจับกลุ่มได้ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลก็ใช้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณาสุขได้เว้นแต่ต้องการรวมศูนย์อำนาจ ซึ่งข้อห่วงกังวลและปัจจัยที่เป็นคำถามและเป็นคำตอบนี้มีข้อเสนอให้สังเคราะห์และวิเคราะห์จากบริบทของต่างประเทศค่ะซึ่งก็มีให้เห็นหลังคลายล็อกมุมอำนาจบริหารสถานการณ์ตามกฎหมายอาจจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษแต่เสนอให้คู่ขนานกับการปรับมาตรการและนโยบายให้สอดรับกับสถานการณ์จริง แต่สุดท้ายแล้วการใช้หรือไม่ใช้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำประเทศในฐานะผู้รับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันระบาดรอบสองมันก็สวยใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอรัฐบาลกับสาธารณสุขแล้วก็ดูจากประสบการณ์ต่างประเทศตอนนี้มันก็มี2-3าเสียงในประเทศไทยว่าโอ้ยศูนย์มาเนี่ยคนปล่อยแล้ว แต่อีกพวกหนึ่งเขาก็บอกว่ามันมนมันระบาดรอบสองแน่เพราะว่าคนที่คนที่ยังไม่ได้รับการตรวจนี่มันอีกตัก้งเยอะอ่ะอย่างของจีนนี่อู่ฮั่นนี่นะมันระบาดรอบสองแต่เขายังไม่ปิดเมืองแต่เขาพยายามจะตรวจให้ได้วันละล้านคนโอ้อู่ฮั่นมีสิบล้านอ่ะเขาจะให้ตรวจวันละล้านเพื่อได้ครบเมื่อครบแล้วเขาจะได้คุมแล้วเขาจะได้แบบโอเคจะเออไม่จะจะคลี่คลายจะยังไงก็จะได้รู้ได้แต่อันนี้เราไม่มีทางรู้เลยเราจะเสี่ยงไหม เพราะว่าเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเนี่ยมันมีสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปมันก็เป็นเรื่องดีมันจะสามารถคุมได้อยู่ในระดับที่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าปล่อยเลยแล้วท่านมาประกาศอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการขยายแต่มันคือการประกาศอีกแล้วความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะต่างกันทั้งทที่จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะสมมุติเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็มาประกาศใหม่กับประกาศหลายยาวไปเลยเนี่ยมันก็สถานการณ์ฉุกเฉินเหมือนกันอะ แต่ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนต่างกันการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมันก็จะต่างกันละมันไม่ใช่เหมือนกับว่ายังคงมีอยู่แต่ผ่อนปรนแต่มันจะกลายเป็นเอาอีกแล้วประกาศอีกแล้วนะคันมันความรู้สึกมันต่างกันเพราะฉะนั้นประกาศไปขยายระยะเวลาไปแต่อธิบายพี่น้องประชาชนทราบว่าทําทําไมสบคประกาศผ่อนปรนกิจการกิจกรรมเฟสแรก3พฤษภาคม ผ่อนปรนเฟส2จะประกาศกันในวันที่17พฤษภาคมนี้ค่ะและตามทำลายผ่อนปรนเฟส3น่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่7มิถุนายนและสุดท้ายผ่อนปรนเฟส4ก็น่าจะราวๆวันที่21มิถุนายนค่ะ ขณะที่พร,รกฉุกเฉินที่ขออนุมัติบังคับใช้จากครมครั้งล่าสุดจะหมดอายุ31พฤษภาคมนี้และคาดการเขาว่าวันอังคารที่26นี้นายกรัฐมนตรีจะขออนุมัติประกาศบังคับใช้อีกหนึ่งเดือนสิ้นสุด30มิถุนายนค่ะ